สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าเช้า เกษตรอินทรีย์วิถีอีสานกับบ่าวก้องพนมไพร กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในแนวทางการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ เพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้บ่าวก้องพนมไพรพามาเบิ่งอีหยัง ไปเรียนรู้อีหยังนะสวนวนเกษตรพินแคน พร้อมแล้วไปกันได้เลยครับ ครับพี่น้อง วันนี้บ่าวก้องพนมไพรนำเสนอ การต่อสู้กันระหว่าง แมลงศัตรูพืช กับสวนเกษตรอินทรีย์ ในแนวทางการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ ถึงแม้ว่าต้นฟักทอง บักอือ จะต้นใหญ่ไปแล้ว ก็บ่ไหวที่จะโดนแมลงศัตรูพืชเข้ามารบกวนครับพี่น้อง สังเกตจากร่องรอยการกัดแทะ การเข้ามากิน เดี๋ยวบ่าวก้องพนมไพรจะเอา น้ำส้มควันไม้ แล้วก็น้ำหมัก อะไรแมลงนะครับที่หมักไว้ มาดำเนินการแก้ไข ตอนนี้ก็ปลูกไว้ สามสี่หลุมครับพี่น้อง ในลักษณะปลูกไว้บริโภคนะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งก่อนครับว่าจะสามารถ ผ่าน แมลงศัตรูพืชตัวนี้ได้บ่ จะไปเบิ่งส่วนผสมของการ เฮ็ดกันเลยครับน้ำหมักไล่แมลงของสวนวนเกษตรพินแคน เอาเลยครับพี่น้องน้ำส้มควันไม้ กับกระบอกฉีด เดี๋ยวเราจะมาผสมน้ำส้มควันไม้ กันนะครับไปดำเนินการ แก้ไข แมลงที่เขามากินฟักทองของเรานะครับ ส่วนผสมอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง น้ำหมักไล่แมลง ที่บ่าวก้องได้ หมักไว้นะครับเป็น ใบยูคาลิปตัส ตะไคร้ไล่ยุง ผักกีตูปลานะครับไม่ต้องใส่ปริมาณมากเลยพี่น้องนะ เข้มข้น หมักแค่ห้าลิตรเองเอาซ้ำนี่ครับ ได้น้ำหมักมาแล้วก็เทลงไปเลยครับ ของที่เฮาเฮ็ดเอง มั่นใจครับกลิ่นหอม หอมตะไคร้หอมแล้วก็ใบยูคาลิปตัสน้ำส้มควันไม้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เอาสักประมาณสองฝา สองฝา แล้วก็ ผสมน้ำลงไปเลยนะครับ กระบอกฉีดห้าลิตรนะครับพี่น้อง เฮาฉีดฟักทองแล้ว สามารถไปฉีดกับ แนวอื่นใดนะครับเป็นกระบอกปั๊ม พร้อมแล้วไปฉีดกันเลยครับ ในส่วนผสมนะครับเราก็มาทำ ทำการฉีดพ่น บริเวณใบนะครับใบของ ฟักทอง มันก็ได้แค่ไล่นะครับเนาะ บ่แม่นการเฮ็ดให้เขาตาย เป็นการไล่เด้อพี่น้องเด้อ ฉีดพ่นทุกสามวันเนาะพี่น้องเนาะ ไล่ไปเรื่อยๆจนว่าเขาสิเบื่อ เขาเบื่อเฮาหมดแล้วเฮาก็จังเซาไล่ นะครับ ทำการฉีดพ่น บริเวณใบนะครับ ฟักทองอินทรีย์ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ไล่ไปเท่าที่ไล่ไล่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตัดยอดไปเลย ตัดยอดไปลวก ครับ อ่ะเสร็จภารกิจ ไล่แมลงนะครับ ของฟักทอง บักอื้อณสวนวนเกษตรพินแคนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าพี่น้อง ว่าจะสามารถ ไล่แมงเต่าแตงได้บ่ นี่ครับเริ่มติดลูกแล้ว ปีแรกเพิ่งเคยเฮ็ดก็เฮ็ดไปแล้วพี่น้องเอ้ย ครับขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมและติดตามนะครับ สำหรับแนวทางการไล่แมลง การต่อสู้กันระหว่าง เกษตรอินทรีย์กับแมลงศัตรูพืชของบ่าวก้องไผ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามให้กำลังใจ ไม่อยากพลาดคลิปดีๆก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณสวัสดีครับ